สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เชื่อว่าเป็นคลิปที่หลายคนรอคอยมากๆ เพราะว่าเวลาใครได้ดูคลิปที่นิวพาไปตรวจบ้านตั้งแต่แบบคลิปแรกๆ คลิปทำสวน พาไปอัปเดตนู่นนี่นั่น ทุกคนจะถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะทำคลิป home tour คลิปนี้ละค่ะ นิวจะพาทุกคนมา home tour บ้านค่ะ มาดูว่าบ้านนิวสภาพอยู่จริง ขอย้ำนะคะว่าอันนี้เป็นคลิปที่สภาพอยู่จริงยังแบบว่าแต่งไม่เสร็จสมบูรณ์ มาดูว่าจะเป็นยังไง แต่จะบอกว่าเราอ่ะก็แต่งมาแล้วก็เสียเงินไปเยอะ แต่คิดว่ามันยังไม่ลงตัว ก็มาดูกันแบบไม่ลงตัวนี่แหละค่ะ ค่ะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา อ่ะ อันนี้ คืออันนี้ เดี๋ยวขยับนิดนึง อ่ะ คืออันนี้ค่ะ เข้ามาถึงเราจะเจอโซนนั่งเล่นที่เป็นห้องโถง ตรงนี้ถ้าเห็นชัดๆก็จะเป็นโซฟาแล้วก็ฝั่งดูทีวี ซึ่งทุกอย่างเราจัดวางเองหมดเลย ไม่ได้ใช้ interior ไม่ได้ใช้ built-in อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่ไปซื้อที่อีเกียมาแล้วก็มาแบบแปะทีละชิ้นทีละชิ้นเลือกไม้ แล้วก็ลองจัด layout เองให้เข้ากับผนังตรงนี้ ก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งเซตตรงนี้จากอีเกียรวมถึงโต๊ะตัวนี้ด้วย ส่วนโซฟาตัวนี้เป็น sofa bed ที่เราไปได้มาจากงานบ้านและสวนนะคะ โครงไม้ข้างล่างค่อนข้างแข็งแรง ให้ดูว่า มันจะยกลงได้ค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้คือช่วง work from home มันก็จะสะดวกเรามากว่า จุดนั่งเล่นตรงนี้ก็กลายเป็นที่ทำงานของเราไปแล้ว เพราะว่าเราใช้วิธีการยกนางลงมา ตึง <laughs> พอยกนางลงมาเสร็จใช่ไหม เราก็นั่งทำงานตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยคอมพิวเตอร์นั่งแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็นโต๊ะทำงานของเราไปแล้ว ส่วนเสื่ออันนี้ที่ปู อันนี้เป็นเสื่อ พี ดี เอ็ม ที่เราเลือกเสื่อเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่อมฝุ่นดี ตามเข้ามาถัดมาตรงนี้ ตรงนี้จริงๆแล้วคือโต๊ะอาหารนะคะ โต๊ะอาหาร อันนี้เราได้มาที่งานบ้านและสวนเหมือนกัน เป็นไม้โอ๊กแท้ คือชอบมากที่เป็นไม้ เวลาแบบน้ำมันหกหรือว่าอยู่บนพื้นเนี่ย เราเช็ดไปเลยมันก็จะไม่ซึม แล้วก็ลายค่อนข้างจะสวย เลือก top เป็นกระจก เพราะว่าไม่อยากให้ดูทึบเกินไป แต่ตอนนี้เห็นไหมคะว่ามันเป็นโต๊ะทำงานของแฟนไปแล้ว เพราะว่าแฟนทำงานตัดต่อ ช่วงนี้ก็ work from home อยู่ก็ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นทั้งโต๊ะทำงานแล้วก็โต๊ะกินข้าว แต่ก่อนจะไปห้องครัวเราให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นประตูกั้นที่เราให้ช่างมา built-in ประตูเอง คือคือ built-in เฉพาะจุดนี้นะคะ ที่เป็นประตูจะเป็นแบบนี้ ก็จะเลือกสีให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ไม้ เพราะว่าเราติดแอร์ฝั่งนี้ค่ะ เราไม่อยากให้แอร์มันทะลุขึ้นไป แล้วก็รู้สึกว่า ไม้เนี่ยมันค่อนข้างจะเข้ากับบ้าน อันนี้ก็เลือกเองแล้วก็เลือกว่าเออจะทำตารางแบบนี้เอง แต่ทุกคนเห็นไหมว่าข้างบน คือเรารู้สึกว่าไม้ข้างบนอ่ะเขาวางไม้ไม่สวย ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะแก้ ให้มันลงตัวใหม่ทั้งหมด ถัดมาฝั่งนี้ค่ะ เข้ามาตรงนี้ ห้องตรงนี้จะเป็นห้องเตรียมอาหารก่อนเข้าครัว ตรงนี้จะเป็นโซน built-in แหละ ครัวเราก็จะ built-in ปิดข้างบน คือเราไม่ชอบเห็นอะไรมันวางระเกะระกะนะคะเราก็เลยจะแบบ ปิดหมดเลย ใส่แก้วใส่อะไรไว้ก็ปิดไม่เห็น แล้วก็ข้างล่าง ถัดมาข้างใน ก็จะเป็นส่วนปรุงอาหารแล้ว อันนี้เราก็จะ built-in ก็คือ เราอะไม่ได้ built-in ทั้งหมดพร้อมกัน เรา built-in ทีละเซต ก็ มนุษย์เงินเดือนทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นแบบเรา เราไม่ได้มีเงินก้อนใช่ไหมเราก็ใช้วิธีการแบบพอเก็บเงินได้ก้อนนึงก็ built-in ไปทีละจุดทีละจุด จุดเนี้ย เตรียมครัวเนี่ยเราจะ built-in ก่อน เสร็จแล้วเราก็เพิ่งมา built-in ตัวตรงส่วนข้างใน โดยการที่ซื้อเตามาวางไว้ก่อน แล้วก็ค่อย built-in ปิด แล้วก็ถัดออกมาข้างนอก ตรงนี้จะเป็นเครื่องซักผ้า แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนซักล้างที่อยู่หลังบ้านค่ะ นี่ประมาณนี้ พอหลังจากครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นมาดูข้างบน ตามมาตามมา จะบอกว่าเหตุผลที่เปิดบ้านครั้งนี้ เพราะว่าหลังจากที่ลังเลมานานว่าจะแต่งบ้านดีหรือเปล่า ก็ตัดสินใจว่าช่วง work from home เนี่ยเราอยู่บ้านแบบค่อนข้างจะเยอะมาก ก็เลยอ่ะไหนๆแล้วก็จัดให้มันลงตัวไปเลย ครั้งนี้ก็เลยเป็นการ home tour ในการเปิดบ้านก่อนแต่งบ้านแบบจริงๆจังๆนะคะ พอขึ้นมาปุ๊บนะคะ มันก็จะเจอสามห้องนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แต่ก่อนจะไปสามห้องนอนเราให้ดูห้องโถงตรงนี้ก่อน ห้องโถงตรงนี้ขอเรียกว่าเป็นห้องตามใจแฟนค่ะห้องนี้ เพราะว่านางอยากได้ความ loft แล้วก็ไม้จริง สีทึบทึบทึมทึมห้องนี้นางก็เลยออกแบบเองในการที่ เลือกเฟอร์นิเจอร์ก่อนเข้าบ้านนี่ค่ะ เฟอร์นิเจอร์จะเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นเหล็ก โทนก็จะเป็นสีเทากับอิฐ อันนี้ให้ดูผนังนี้ก่อน ผนังอันนี้เป็นผนัง สาม ดี เราเคยทำคลิปการติดผนังอันนี้ไปแล้วนะคะ อยู่ในเรื่องของนิวไปเปิดดูได้ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นสีเทาที่ทากันเองค่ะ เราทากันเองสองคน ไถกันเนียนบ้างไม่เนียนบ้างนะคะ แล้วก็โซฟาชุดนี้เข้าเซตกัน เป็นไม้เนื้อแข็งและเหล็ก จากร้านที่เชียงใหม่ค่ะ ได้มาที่งานบ้านและสวน เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้แล้วกัน ถัดมา ก็จะเป็นสามห้อง ตรงนี้คือห้องใหญ่ ตรงนี้คือสองห้องเล็ก มาดูห้องเล็กก่อนค่ะ ห้องเล็กห้องนี้เราทำเป็นห้องออกกำลังกาย เพราะว่าคือเราสองคนออกกำลังกายทั้งคู่ค่ะ ก็เลยมีทั้งลู่วิ่ง แล้วก็มีเสื่อมีอะไร มันก็จะเป็นสภาพใช้จริงนิดนึง ก็จะเละเทะหน่อย ตรงนี้ก็ขยับไม่ได้ค่ะ เพราะว่านางเซ็ตของนางไว้ว่านางจะยกลูกเล็กเท่าไหร่นะคะ ส่วนห้องนี้นะคะ ขอ ขอเรียกว่าห้องรีดผ้าค่ะ ที่เรียกวันนี้เพราะเพื่อนเป็นคนตั้งให้ จริงๆแล้วคือห้องนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่รวมเก็บของทุกอย่างไว้แบบยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลย แล้วก็มีโต๊ะรีดผ้าอีกตัวหนึ่งบางทีก็หยิบ ผ้าแล้วก็มารีดห้องนี้ เพราะห้องนู้นเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันแน่นมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือสภาพห้องนอนที่สอง ทีนี้ห้องนอนใหญ่ที่เราอยู่คือห้องนี้ค่ะทุกคน ตึง เข้ามาเลยค่ะ คืออันนี้คือห้องนอนที่ เราจัดกันเองโดยการที่เลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ เอส บี เลือกเตียงเอง เป็นเตียงแบบเซน เพราะว่าไม่ไม่ไม่ชอบนอนแบบสูงเกินไป กลัวจะกลิ้งตกเตียงนะคะ แล้วก็ ถัดมา อันนี้เป็นชุดโต๊ะทำงานที่ซื้อมาพร้อมชุดตรงนู้น แต่พอเราลองมาวางแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแน่นไป เราก็เลยขยับมาไว้ห้องนี้ก่อน เพราะบางทีเรายกโน้ตบุ๊กมานั่งทำงาน เราก็เลยเออเอามาวางแปะไว้ ฝั่งนี้ก็เป็นแขวนทีวี แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าต่างสองบานนะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ก็จะมีของทุกอย่างที่ ยอมรับว่าเยอะมากค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ เตียง ตอนนี้อยู่ที่ตะวันออก เราจะบิดหัวเตียงตรงนี้ไปไว้ฝั่งนู้นค่ะ ที่เป็นทิศเหนือ แล้วฝั่งนี้เราจะ built-in ตู้เสื้อผ้าทั้งหมดพร้อมโต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนฝั่งนี้เราจะทำหัวเตียงขึ้นไปค่ะ แล้วเราจะย้ายแอร์ตัวนี้ ไปอยู่ฝั่งนู้น เสร็จแล้วผนังตรงนี้เราจะปล่อยโล่ง แล้วไว้ติดรูปสวยๆ ส่วนทีวีเราจะโยกมาไว้ฝั่งนี้ค่ะทุกคน แต่หลายคนก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย แล้วนอนแล้วหันหน้าไปทางกระจก เขาถือกัน เราจะมีระแนงไม้ค่ะตรงนี้ทุกคน เพื่อที่จะบังไม่ให้เห็นกระจกโดยตรง คือห้องนี้บอกเลยว่าเปลี่ยนแน่นอน ส่วนข้างล่างนะคะ เราจะทำแค่สองห้องก่อนนะ ส่วนข้างล่างเดี๋ยวตามมาดูอีกสุดท้ายว่าเราจะเปลี่ยนยังไง ส่วนข้างล่างนะคะ เราจะทำการปรับโดยการสิ่งแรกเลย ผนังนี้ เราจะเอาออกทั้งหมดเลย และเราจะทำให้มันเป็นผนังเดียวกัน แบบมองแล้วเป็นผนังเดียวกันไปทั้งแถบเลยอะค่ะ โดยการที่เราจะกรุผนังตรงนี้ และเราจะเปลี่ยนม่านอันนี้ให้เป็นมูลี่ ส่วนประตูไม้ตรงนี้คือเราชอบแล้ว แต่เดี๋ยวเราอะ จะรื้อลามิเนตออก แล้วติดสีไม้ให้เข้ากัน แล้วทำข้างบนใหม่ ส่วนตรงนี้ทำแค่ขอบไม้ กั้นขึ้นมาเป็นขอบเพื่อให้มันลิงก์กัน ส่วนพื้นนะคะ เราจะปรับโดยการที่เราจะปูพื้นไม้ที่เป็นแบบคลิกล็อกอะค่ะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเลือกอยู่ว่าเราจะเลือกโทนสีประมาณไหน ก็หลักๆเป็นสองห้องนี้ เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆมาดูกันว่าหลังจากเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ คลิปถัดไปรับรองว่าจะเป็น home tour ที่แท้ true ค่ะ คือทุกคนจะได้เห็นว่าจริงๆที่เราแบบเออตั้งใจว่าจะให้มันออกมาในรูปแบบไหน ทีนี้บอกนิดนึงหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไม ไม่แต่งให้มันตั้งแต่ทีแรกให้มันจบไปเลยทำไมถึงต้องแบบมาขยับขยอดค่อยๆแต่งทีละนิดทีละหน่อย ก็คือหลายคนนะก็รู้สึกว่ายังไม่อยากจะเสียเงินเงินก้อนใช่ไหมคะเพื่อไปตกแต่งบ้านตุ้มทีเดียวหรือแบบยังไม่มี budget ในตอนนั้น ก็อาจจะแบบตกแต่งทีละจุดทีละจุดทีละจุดก็คือเหมือนเราตอนนี้แหละค่ะที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้มี budget เป็นเงินก้อนถ้าเกิดใครดูคลิปที่เรากู้บ้านน่ะเราจะไม่ได้เอาส่วนของการตกแต่งมา เพราะฉะนั้นน่ะเราจะใช้วิธีการเป็น trick ส่วนตัวนะคะ คือแต่งทีละจุดแต่ไม่ใช้งบเยอะแล้วอยู่ไปก่อน เพื่อที่จะดูว่าเราใช้ชีวิตจุดไหนมากที่สุด และแต่ละจุดเราต้องการให้มันเป็นแบบไหน เช่น พื้นห้องโถงอยากให้เป็นแบบไหน สภาพห้องโถงอยากให้เป็นโทนสีไหน ห้องนอนชอบสไตล์ไหน คือมันเป็นช่วงเวลาที่เราค่อยๆศึกษาชีวิตประจำวันตัวเองไปแล้วมาปรับ เพราะฉะนั้นอีรอบที่เราจะเห็นในคลิปถัดๆไปอ่ะจะเป็นสไตล์บ้านที่เราสองคนแบบเออชอบแล้ว แล้วก็จัดฟังก์ชันของแต่ละห้องได้อย่างลงตัวแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากจะดูคลิปถัดไปคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เรื่องของนิวด้วยนะคะ